หาทัวร์จีนเข้าร้าน PopMart ทำยังไง สวัสดีครับ Let's go ทัวร์ท่องเที่ยวเที่ยวทัวร์วันนี้จะมาสอนนะครับว่าเวลาคนที่ไปเที่ยวจีนแล้วชอบลาบูบูโมลี่อยากจะหาทัวร์ที่พาเข้าร้าน PopMart หายังไง หาง่ายมากครับ เราเตรียมไว้ให้แล้วนะฮะ ลองเข้ามือถือไปที่เว็บของ Let's Go ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราอยู่ที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ เราก็ต้องหาทัวร์จีนก่อน เพราะว่า PopMart อยู่ในประเทศจีนนะครับ ถ้าเราไปประเทศอื่นอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่ากับไปช็อปถึงแหล่งต้นตอของมันนะครับ ก็เหมือนเดิมเราเข้าไปที่เมนู สาม ขีดนะฮะที่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์นะครับ หรือเราอาจจะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็หาทัวร์จีนก็ได้นะครับ แต่ว่าอ่ะเราไป สาม ขีดแล้วกันนะครับจีนก็อยู่ในเอเชียนะฮะ เราก็ต้องเลือกคอลัมน์ขวาของเอเชียนะครับ แล้วก็จะมีทัวร์จีน ถ้าเราไม่ได้เจาะจงว่าเมืองไหนเนี่ย เราก็เข้าไปที่ทัวร์จีนได้เลย แต่สมมุติว่าเราเอ่ออยากจะไปเซี่ยงไฮ้อะครับ แล้วก็อยากไป PopMart ด้วยนะฮะ เราก็ไปที่ด้านขวาของทัวร์จีนนะครับ เพื่อให้แตกเมนูย่อยออกมานะครับ เราเจอเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะมีเมนูเซี่ยงไฮ้ทัวร์นะฮะ ออกมามี ณ ตอนนี้มี สี่ โปรแกรมนะครับ เราจะดูด้วยวิธีตะแคงก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เห็นรายละเอียดมากขึ้นนะฮะ ซึ่งด้านหลังเนี่ย มันจะมีคอลัมน์ที่มี PopMart บ้างไม่มีบ้างนะฮะ เราจะทำยังไงถึงจะเลือกเฉพาะที่มี PopMart นะครับ เราก็เข้าไปที่คัดกรองครับ คัดกรองนะฮะช่องที่เขียนว่าอื่นๆ กดเข้าไปนะครับ จะมีตัวเลือก PopMart ล็อกติ๊กเลยนะครับ แล้วเราก็มากดค้นหานะครับ มาละ จาก สี่ โปรแกรมเมื่อกี้นะครับ นี่คือ สาม โปรแกรมเซี่ยงไฮ้ที่พาเข้า PopMart ทีนี้สมมติว่าเราอาจจะแบบต้องการคัดกรองด้วยคุณสมบัติอื่นๆ สมมติว่า PopMart ไม่เอาก็ได้นะครับ ไม่ได้เจาะจงนะฮะ เราก็อาจจะติ๊กออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราบอกว่าเราจะเอาเฉพาะที่ไม่เข้าร้านรัฐบาล มันก็จะมีตรงอื่นๆนะก็จะมีไม่เข้าร้านรัฐบาลนะฮะ เราก็เลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ อ่า ก็จะมี สาม โปรแกรมเหมือนกันนะครับ ที่เป็นทัวร์เซี่ยงไฮ้ไม่เข้าร้านรัฐบาล แต่เผอิญสามโปรแกรมนี้เข้า PopMart หมดเลยนะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ที่ช่องขวาของตาราง ก็แปลว่า สาม โปรแกรมเซี่ยงไฮ้นี้ทั้งไม่เข้าร้านรัฐบาลและเข้า PopMart ด้วยนะครับ ก็หวังว่าค้นหาง่ายๆแบบนี้จะทำให้ท่านมีความสะดวกในการเลือกทัวร์ที่ถูกใจมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมีอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือจะจองทัวร์ก็ที่ ไลน์ at Let's go ขอบคุณและสวัสดีครับ